TSI แหล่งความรู้สู่ความมั่งคั่ง
กว่าเราจะสร้างความมั่งคั่งได้ หลายๆ คนนะคะอาจใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงอยากจะเก็บรักษาแล้วก็ปกป้องความมั่งคั่งให้อยู่กับเราไปนานๆ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการสร้างเกราะคุ้มครองความมั่งคั่งง่ายๆ ด้วยวิธีทำประกันค่ะ เมื่อเอ่ยถึงประกัน หลายๆ คนมองว่าเป็นภาระระยะยาว เพราะว่าต้องจ่ายเบี้ยประกันทุกๆ ปี แต่ถ้าเกิดจะคิดให้รอบคอบ และก็เลือกแบบประกันของตนเอง การทำประกันถือว่าเป็นการลดภาระทางการเงิน เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เราไม่จำเป็นต้องเอาเงินที่สะสมเอาไว้นะคะ ออกมาใช้ด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการปกป้องความมั่งคั่งของเราด้วย พอถึงตรงนี้แล้วหลายๆ คนอาจจะมองว่า แล้วการทำประกันเท่าไหร่ จึงจะเหมาะสมกับตัวเอง วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะคำนวณทุนประกัน คือการนำรายได้ต่อปี คูณกับจำนวนปีที่สมาชิกในครอบครัว จะสามารถตั้งหลักและดูแลตนเองได้ โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปี หลังจากที่ทราบทุนประกันที่เหมาะสมแล้ว คราวนี้เราลองมาคำนวณเบี้ยประกันกันค่ะ หลักง่ายๆ คือจำนวนเบี้ยประกันชีวิตที่จ่ายต่อปี ไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปี ซึ่งก็จะทำให้การทำประกันชีวิต ไม่กลายเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับคุณ เริ่มต้นวางแผนประกันตั้งแต่วันนี้ นอกจากจะช่วยปกป้องคุ้มครองความมั่งคั่งให้คุณได้แล้ว คุณยังสามารถที่จะนำเบี้ยประกันชีวิต ไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ตลาดทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย